สวัสดีครับ จากมาวินแม็กซ์ ออดิโอขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับ ของรถยนต์เฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่สีแดงคันนี้นะครับ ก็เลือกใช้ฟิล์มกรองแสงของ V-KOOL ซึ่งเป็นฟิล์มกรองแสงเกรดพรีเมียมผลิตด้วยคุณภาพชั้นสูงนะครับ และยังเป็นที่ยอมรับกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วย ติดตั้งในห้องติดฟิล์มมาตรฐานปลอดฝุ่น มาดูกันว่าคันนี้ใช้สีไหนเบอร์อะไรกันนะครับ รอบคันคันนี้เลือกใช้ฟิล์ม V-KOOL เบอร์ จี ศูนย์ ห้า ความเข้มขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันร้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หน้าเต็มคันนี้นะครับ ก็เลือกใช้ฟิล์ม V-KOOL เบอร์ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า กันร้อนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความเข้มก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยู วี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของทางร้านก็สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง marvinmax Audio เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางร้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ